ข้อสอบ IJSO เคมีรอบที่ หนึ่ง ปี หกสิบสอง ข้อ 22 ถามว่าสารประกอบ พี สาม เอ็น ห้า สามารถสังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยาดังสมการก็คือ พี ซี โอ ห้า บวกโซเดียมไนไตรกลายไปเป็นไตรฟอสฟอรัสเพนตะไนไตรกับโซเดียมคลอไรด์แล้วก็เป็นไนโตรเจน ทีนี้พออยู่ภายใต้สภาวะอุณหภูมิสูงกว่า แปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสเนี่ยสารประกอบนี้ก็จะสลายตัวดังสมการที่ สอง อย่างที่แสดง ในสมการนี้ทั้งสองในสมการทั้งสองนี้ธาตุในสารประกอบใดถูก reduce และธาตุในสารประกอบใดถูก oxidize ดังนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าถูก reduce และก็ถูก oxidize กันก่อน ก่อนที่จะไปถูก reduce กับถูก oxidize เราก็มารู้จักตัว reduce กันก่อน reduce เนี่ย reduce ก็คือตัวตัวให้อิเล็กตรอน reduce ตัวให้ oxidize เป็นตัวรับ ตัวรับอิเล็กตรอน ทีนี้พอมีคำว่าถูกเข้าไป ถ้าเป็นตัวถูก reduce ใช่ไหม ตัวถูก reduce แปลว่าอะไร มันถูกให้อิเล็กตรอน มันถูกให้อิเล็กตรอน มันก็จะกลายเป็นตัว oxidize นั่นแหละ ก็คือถูกให้อิเล็กตรอน เวลามันถูกให้ มันรับอิเล็กตรอนมา เลข oxidation ยังไงเอ่ย เลข oxidation ก็จะต้องลดลง เพราะว่าเรารับความเป็นลบเข้ามา ทีนี้ตัวถูก oxidize ตัวถูก oxidize ตัว oxidize คือตัวรับ ถูก oxidize ก็คือถูกรับอิเล็กตรอนไป พอรับอิเล็กตรอนไปความเป็นลบหายไป แปลว่า oxidation number ของมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นนั่นเอง ทีนี้มาพิจารณาสมการ หนึ่ง และ สอง สมการ หนึ่ง และ สอง เราจะมาดูว่าตัวไหนถูก oxidize ตัวไหนถูก reduce ก็ต้องเช็คเลข oxidation ที่เปลี่ยนแปลง ทั้ง สอง ตัวเลย อ่ะ อย่าง พี ซี แอล ห้า ใช่ไหม คลอรีนจะเป็นลบ คลอรีน หนึ่ง ตัว oxidation เป็นลบหนึ่ง มี ห้า ตัวเป็นลบห้า ดังนั้นสารประกอบเลข oxidation รวมเป็น ศูนย์ P ต้องเป็นบวกห้า P เป็นบวกห้า มาดูโซเดียม โซเดียมเป็นบวกหนึ่ง โซเดียมเป็นบวกหนึ่ง ส่วนไนไตรเนี่ย ถ้าตัวนี้เป็นบวกหนึ่ง ไนไตรต้องเป็นเท่าไหร่ ไนไตรก็ต้องเป็นลบหนึ่ง ไนไตรสามตัวเป็นลบหนึ่ง ถึงจะรวมกันแล้วได้ศูนย์ ไนไตรสามตัวเท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้น หนึ่ง ตัว หนึ่ง เอ็น ก็จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามนั่นเอง หนึ่ง เอ็น เท่ากับลบหนึ่งส่วนสาม เรามาดูผลิตภัณฑ์ พี สาม เอ็น ห้า N เนี่ยก็จะเป็นลบเนาะ ก็จะเป็นลบสาม ลบสามคูณห้า มีห้าตัวเท่ากับลบสิบห้า ลบสิบห้า ดังนั้น ฟอสฟอรัส P ก็ต้องเป็นบวก สิบห้า ตัวเดียวหาร สาม เท่ากับ ห้า ฟอสฟอรัส หนึ่ง ตัวออกซิเดชันเป็น ห้า ไนโตรเจน หนึ่ง ตัวฟอสฟอรัสเป็นลบสามโอเค ทีนี้มาโซเดียม อันนี้บวกหนึ่งลบหนึ่ง ตัวนี้ไนโตรเจนเป็นธาตุอิสระ ตัวนี้เป็นศูนย์ เราจะเห็นอะไรบางอย่างอย่างเห็นแล้วตรงที่หนึ่ง ฟอสฟอรัสจากบวกห้าเป็นบวกห้าไม่เปลี่ยน ดังนั้นฟอสฟอรัสไม่ใช่ทั้งตัว reduce หรือตัว oxidize คลอรีน คลอรีนตัวเดียวเนี่ยเป็นลบหนึ่ง ดังนั้นก็ไม่เปลี่ยน สิ่งที่เปลี่ยนคืออะไรเอ่ย ก็คือไนโตรเจน ไนโตรเจนเนี่ยเปลี่ยนจากลบหนึ่งส่วนสามไปเป็นอะไรบ้าง ไปเป็นกรุ๊ปที่หนึ่งจาก พี สาม เอ็น ห้า มันเปลี่ยนไปเป็นลบสาม กับอันที่สอง ลบหนึ่งส่วนสามไปเป็นศูนย์ แปลว่ามันเปลี่ยนจากลบหนึ่งส่วนสามไปเป็นลบมากขึ้น ไปเป็นลบมากขึ้น แปลว่าตัวนี้แหละมันถูก reduce แล้วก็จากลบหนึ่งส่วนสามไปเป็นศูนย์ คือมันเพิ่มขึ้น ตัวนี้ถูก oxidize ดังนั้นจากสมการที่หนึ่ง ตัวที่ถูก reduce กับถูก oxidize เป็นตัวเดียวกัน ก็คือไนโตรเจนในโซเดียมไนไตรท์ ก็อาจจะถูกทั้งข้อ B และข้อ D เรามาดูสมการที่สอง สมการที่สองเนี่ย ตัวนี้เราหาไปแล้วจากข้างบน ดังนั้นแปลว่า P ตัวเดียวตัวนี้เป็นบวกห้า N ตัวเดียว oxidation เป็นลบสาม ต่อมาสองตัวนี้กลายเป็นศูนย์ทั้งคู่ เพราะเป็นธาตุอิสระเป็นศูนย์ จะเห็นว่า P เนี่ยเปลี่ยนจากบวกห้าเป็นศูนย์ใช่ไหม P เปลี่ยนจากบวกห้ากลายไปเป็นศูนย์ แปลว่าตัวนี้มันเลข oxidation ลดลง ลดลงแปลว่ามันรับอิเล็กตรอนเข้ามา แปลว่ามันถูกให้อิเล็กตรอนก็คือมันถูก reduce ดังนั้น พี สาม เอ็น ห้า เป็นตัวถูก reduce โอเค พี สาม เอ็น ห้า เป็นตัวถูก reduce โดยที่ P เป็นตัวถูก อ่ะ ขีดเส้นใต้ที่ P ดังนั้นตอบข้อสองเห็นไหม เพราะว่าข้อ B เนี่ย ขีดเส้นใต้ P แต่ตัวนี้ขีดเส้นใต้ N ถูก reduce คือ P เราจะตอบข้อ B boy เรามาเช็คอันที่สองก็คือไนโตรเจน ไนโตรเจนเนี่ย เปลี่ยนจากลบสามกลายไปเป็นอะไรเอ่ย กลายไปเป็นศูนย์ เลข oxidation เพิ่มขึ้น แปลว่ามันถูกรับอิเล็กตรอนออกไป ดังนั้น N เป็นตัวถูก oxidize ก็คือตอบนี่ พี สาม เอ็น ห้า ตอบ B boy นั่นเอง